สีอะไรคะเอาสีอะไรคะ
เธอรู้จักไหม
คุณน่ะเอาสีอะไร
เอ่ม
อะไรยี่สิบแปดบาท
บูแพงจังเลยค่ะ เอา เอา red ค่ะ red
เอา
red เอาไม่ให้อีกเหรอ green ก็ไปแล้ว purple ก็ไปแล้ว orange ก็ได้ orange ก็ได้ค่ะ orange เปิดให้ด้วยค่ะ เปิดให้ด้วยไหมคะ
เอานี้เอาเอง
ไม่ใช่ค่ะ
มันเยอะอ่ะ
เอา orange ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ
เอา เอา
เอา red ก็ได้ค่ะ
เอาเล็ก
ไปตอนนี้เนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ป่ะฉันว่านะเธอเนี่ย
เปิดให้ดูหน่อย เปิดยังไงคะแม่ค้า
ทำข้าวต้มอร่อยๆให้วีดีกว่าพอวีตื่นมา ก็จะได้กินข้าวต้มฝีมือเธอไง
ขอดูวิธีการเปิดหน่อยค่ะ
เอาสิคะคุณ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ดิฉันเนี่ยนะคะ
อือหือ
เร็ว
ไหนดูเปิดยังไง
อย่าดีกว่า ถ้าโทรสั่งมันไม่ดีหรอก เพราะว่าวีท้องเสียอยู่ใช่ป่ะ
อ๋อไม่เห็นเลยเปิดยังไงคะ
เราต้องระวังเรื่องอาหารทำเองดีกว่า อืมทำเองดีกว่า
เอาหมุนมาให้ดูหน่อย หมุนมาใกล้ๆให้ดูหน่อยอ๋อ
เดี๋ยว ทำที่บ้านดีกว่าทำบ้านวีเสียงดังเดี๋ยววีก็จะไม่พักผ่อน
โอ้มองไม่เห็นใกล้เกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดีไหม
อ๋อใช้อะไรคะเนี่ย
ฉันจะให้แม่ฉันเนี่ยช่วยสอนให้
กิ๊บ
ใช้กิ๊บดำสองตัว อุ้ย ไหนดู ไหนดู โอ้ เรียบร้อยไปแล้วครับท่าน เรียบร้อยไปแล้วครับท่าน
ขอซื้อของหน่อยค่ะ
เอาอะไรดีคะ
เอาควีน
เออ
เอา green green ค่ะอ่าค่ะเปิดเองไหมคะเปิดเองไหมคะ
แม่กลับมาพอดีเลยค่ะยังไงเดี๋ยวแม่ช่วยสอนเยลลี่เนี่ยทำข้าวต้มหน่อยได้ไหมคะ ไม่เอาหรอกแม่ไม่สอนคนบ้า
อืม ปิดก่อนได้ไหมน้องเชอเนี่ยปิดก่อนได้ไหมคะ อืม ดูกันจังเลย ดูทั้งวันทั้งคืน ยอดวิวถล่มทลายเลยชมพูดูอะ <laughs>
เอามา กำลังนะ
พอหรือยังคะ
นี่ค่ะ
รู้สึกว่าจะอิ่มไปแล้วค่ะเนี่ย
นี่ค่ะจะได้กินแล้ว
ปีโป้
อืม
ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ไหนดูซิได้อะไร
บุ้งบิงบุ้งบิงบุ้งบิง
อืม บิงบิงบุ้งบิง เอาไหนล่ะ
เอาอย่างไร
ขนมขนมจ้า
เมิดมือคันบ่เบ้อบ้านโตคันบ้านยายไม้บ่ปิดก็เบิดมือของเล่น
สิบ ยี่สิบ สามสิบสามสิบห้าบาทจ้า เนาะ สามสิบห้าบาทอ้าวมันมองไม่เห็น
สามสิบห้าบาทหนูมีตังค์เท่าไหร่ให้
หาทำไป
ให้ครูเท่าไหร่ลูก
หาทำไปทั่ว ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้ร้อยหนึ่งนะ
โอ้โห เต็มที่ไปเลยลูก
ได้กี่ลากันมา ทุกมื้อ แต่ว่ามาบ่ถึงโตดอกเฮาหา
อ๋อ
รถหลาย
เดี๋ยวรีวิวอีก
นั่นน่ะ